จะติดหรือเปล่าครับผม นี่นะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับมีดังวาวนิดหน่อยครับผม <laughs> ต้องเจอนี่ ก็โอเคนะครับมาพบกับผมช่องป๋าติม ออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ น้องๆนะครับ <laughs> ที่อยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ผมมาเล่นด้วยนะครับ เพิ่นขอมาผมก็จัดให้ครับอยากให้รีวิวรถครับ นี่นะครับ ปั๊บ รอบๆคันนะครับ คันนี้จะเป็น เวฟ100นะครับตัวนี้ เวฟ100ท้ายแหลมนะครับเวฟ100S หรือว่าเวฟ100ยูบอกนะครับ นี่นะครับรอบๆคันครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โคตรเท่เลยครับ มาดูส่วนของเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าจะเป็น ปั๊มเดิมนะครับจากโรงงานแท้ครับผม เบรกไม่อยู่แล้ว ส่วนไฟหน้าก็จะเป็น ไฟเดิมนะครับ เฟรมก็จะเป็นเฟรมฮัทนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ฮัทอะไรฮัทลวดนะครับตัวนี้ <laughs> เฟรมฮัทลวดนะครับมีสองฝั่งนะครับ นี่จะเป็นบลูทูธนะครับแบบนี้ แบบไอ้ทัชสกรีนครับสัมผัสได้เลยตัวนี้ อย่างแจ่มครับบอกเลย ในส่วนของ ชุดหน้านะครับ จะเป็นยางเดิมนะครับผม ยางเดิม ประมาณ60 100นะครับยางประมาณเท่านี้ โช้คจะเป็นโช้คหน้าเดิมนะครับซ้ายขวาครับ สายเบรกก็สายเดิมนะครับ อันนี้ก็เดิมหมดนะครับชุดหน้าไม่มีอะไรมากครับ มีที่เด็ดอยู่ครับคันนี้ โอ้โห จับเลยคาบู เรื่องคาบูครับผมคาบูจะเป็นคาบูเดิมนะครับ อันนี้สายอะไรไม่รู้ครับโอ้อันนี้สายไฟหน้าครับผมตัวนี้ น่าจะใช่ครับ ส่วนเครื่องก็จะเป็นเครื่อง ลูกเดิม เดิมหมดครับผม นี่จะเป็นเบรกงอนะครับอันนี้ สั่งตรงครับจากญี่ปุ่น เบรกบอยู่เลยวันนี้เอา รถนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอันเวฟดอกนะครับ เจ้าของมันตั้งชื่อเวฟดอกนะครับคันนี้ ส่วนท่อนะครับมาดูส่วนท่อครับผมจะเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมโรงงานเลยครับ มีท่อพักเท้าหลัง โช้คหลังครับของเดิมเดิมหมดครับ ส่วนยางหลังก็จะเป็น8เท่าไหร่เนี่ย70แล้วครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ย อาร์มก็จะเป็น อาร์มเดิม มาดูส่วนท้ายครับผม นี่ สเตอร์ก็จะ สเตอร์เจ้าของรถไล่อยู่ที่ ประมาณ35ครับผม14 35ครับ ข้างหลัง35ครับข้างหน้า14นะครับ อันนี้ไล่เบาด้วยนะครับ ใส่น็อตตัวเดียว เนี่ย เบาะจะเป็นเบาะปาดนะครับปาดเองนะครับตัวนี้ เบาะปาดเองนะครับตัวนี้ เอามาดูในส่วนของ ใต้เบาะนะครับ อ๋อรุดแล้ว นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม มีแต่เห็ดครับกับประแจ ที่ขังลูกน้ำยุงลาย ตัวคือมียุงของตัวนี้ <laughs> มียุงพอได้เนี่ย <laughs> โอ้รถ เพาะเชื้อนะครับนี่เชื้อยุง ทีเด็ดมันอยู่ที่นี่ครับผมทีเด็ดนี่ครับ นี่ทีเด็ด <laughs> ถังน้ำมันครับผม โนหนึ่งของวงการ สูตรในว่าถังน้ำมันเนี่ย ปกติถังน้ำมันเวฟ100ครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับผม สงสัย มันเป็นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย รถล้มหรือเปล่า นี่ก็จะเป็น แกลลอนน้ำมันนะครับ นี่จะต่อจากอันนี้เจาะตรงนี้ครับผม เจาะเสียบสายยางเข้าประมาณ เท่าไหร่เนี่ยประมาณ2 นิ้ว ต่อลงมาครับผมใส่กับก๊อกน้ำมันครับ นี่เนี่ย นี่นะครับ เอามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูครับผม จะติดหรือเปล่าครับผม นี่นะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ มีดังวาล์วนิดหน่อยครับผม <laughs> ดังวาล์วนิดหน่อย ทั้งวาล์วทั้งโซ่เหรอครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวผม เบิ้ลให้ดูนะครับ โอ้ติดมือดีครับ โอ้โคตรติดมือเลยครับคันนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของรถนะครับ นี่ครับนี่คือเจ้าของรถนะครับ เกลือไก่อยู่ ไม่กล้ารีวิวครับผมเจ้าของรถรักอายครับ วันนี้ไปไหนครับวันนี้ หากระปู นี่ครับเจ้าของรถเกลือไก่อยู่ รอบหน้าจะมาขับให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ